อุ๊ย มาแน่ครับ อุ๊ย มาแล้ว โอเค โอเค แต่มาสองตัวครับผม ไอ้สไนนะครับ มีข้อดีก็คือ ระยะไกลนี่หวังผลเห็นได้เลย แล้วก็ one shot one kill ได้เลยนะครับ แต่ต้องใช้ความแม่นยำสูง ครับ ผมเห็นเหมือนคนเดินมาว่ะ มาสิ นายเดินมา มัน มันเข้าช่อง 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 มาไหม มือสไนอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนคนอื่น คนอื่น คนอื่น นี่ไงผมเห็นละ โอเค สองตัวครับผม สองนัดไปชิวๆ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบดูนะครับว่า แรงค์ในโปรหนึ่ง โปรสองเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ความตึงเครียด ก็เหมือนกับซีรีส์ที่ผมเคยทำใน อาร์ วี นะครับผม เดี๋ยวจะมาลองกับเกม Call of Duty ด้วยนะครับ เพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะครับ เวล เวลสิบห้า น่าจะเป็นเวลนะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับว่าความตึงเครียดแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแรงค์ที่สูงหรอกครับ แต่อยากให้ดูว่าถ้าคุณมาถึงแรงค์นี้คุณจะเจอกับอะไรและเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับผม อ่า นี่ครับ เป็นด่าน Crash นะครับ ปืนที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น เอ่อ สไนเปอร์นะ คือดูชื่อผมน่าจะรู้ King Sniper คือผมชอบเล่นสไนเปอร์มากเลยนะครับ เป็นสายแบบเปี้ยงเดี่ยวจอดอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก โอเค มา นะครับผมตรงกลางนะ ว้าว สมศรีเจอคนไทยไหม ปล่อยตัวจากฐานของคุณและศัตรู ไปฮะ เฮ้ย เอาเดินติดเลย <laughs> หมุนหน้าจอเร็วมาก สายสไนก็ต้องมาตรงนี้นะฮะ อ่า ผมเห็นแล้ว ผมเห็นคนละ เฮ้ย ปั้ง เอาไม่โดน <laughs> เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น ถ้าเขามา ถ้าเขามาต้องโดนผม เขามาสิ มาสิ เฮ้ย ปั้ง ได้ตัวหนึ่งครับผม โอ้โห คือสไนเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งนะ คือมันจะอาจจะระยะยิงนะครับ มันไม่ไกล แต่ว่ามันเสียงมันแบบชอบมากเลย มันดังเปรี้ยง คือมันดังสุดๆแบบมันกังวานแบบดุดันมากเลย ระยะยิงมันไม่ค่อยไกลแล้ว โอเค เหมือน เดี๋ยวนะ แรงใช่ไหมวะ น่าจะแรงแหละ ทำไมทีมผมล่อไปเก้า เก้าตัวอย่างงี้วะ สิบต่อศูนย์ โอ้เพื่อนผมก็โหดโหดไปไหนวะ เดี๋ยวเรารอยิงตรงนี้ดีกว่า มาเป้ามาเป้า มาเป้าเอ้า อุ้ย ผมมองไม่เห็นเลย ไอตอนนี้มีคนมีคนเปิดไมค์ด้วย โอ้ยเขาได้คิวจากผมอ่ะคนอื่นยังไม่ตุยเลย เอ้า โอ้ย นี่มาแอบอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยไม่ตาย ไม่ตายอ่ะ ทำไมไม่ตายปะ เขาน่าจะไปละ ถ้ามันมีสไนอยู่ตรงนู้นใช่ปะ สวยเพื่อน ไอตอนนู้น น่านี่ไงผมเห็นละ โอเคสองตัวครับผม สองนัดไปชิวๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ยืนยืนยิงที่โล่งเลยนะ ผมว่าขึ้นเรือว่ะ รู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ โอเคมา ตรงนี้จะได้อยู่นะ คะแนนรอบเหลืออีกห้าโอ้ผมจะ ถ้าครบสามสิบนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนข้างนะ ถ้าให้เราไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะไม่มีใครออกมาเลยไหม คนปล่อยมิสไซล์แล้วนะครับ อ่าโอเคครบสามสิบแล้ว คือ ผมไม่มีความตึงเครียดเลยเพราะว่าเพื่อนเราโหดจัดเลยนะครับทุกคน โอ้ดูเลเซอร์ไหม อ่า คนที่เปิดไมค์เหมือนจะไม่ใช่คนไทยนะ ถือนวมแล้ว เพื่อนโอ้โห โอเคแล้วผมได้ผมได้ เสียงแม่งปั้งอะโคตรชอบเลยอะ กังวานสุดๆนะฮะอุ้ยเอ้า อุ้ย no scope เปล่า สุดยอดเลยเมื่อกี้นะฮะ ต้องเอามีดไปไล่ฟันซะหน่อยช็อตคัส เอ้า เอ้า เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันไปแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวส่องส่องส่อง ส่องส่องอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ความตึงเครียดก็จะประมาณนี้นะ อ่ะผมเห็นละ โอเค โอ้ยเฮ้ยตกใจเพื่อนโอ้โห โผล่หน้าอะไรงี้วะ ภาพภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับผมว่าผม ว่าผมปรับกราฟิกระดับไป มีเดียมฮะ โอ้ย โอ้ย ระดับมีเดียมก็คือระดับปานกลางมีเดียม เอ๊ะ ที่ยังยิงอยู่เลย อืมมีคนมาจริง สวยเราได้เราได้ มีปืนไฟนะฮะ จอดโคตรโกงระยะใกล้แบบ โอเคหมากัด โอเคยิงไกลด้วย โอเคได้มาหนึ่งตัวเฮ้ยผมว่าผมถอยดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวข้างหลังเข้ามา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นสไนนะผมต้อง ต้องอันนี้หน่อยอยู่ไกลๆ รอยิงจากไกลๆดีกว่า เดี๋ยวไปเข้าชาร์จเลยไม่งั้นตายแน่ มา โผล่มาสักคน เฮ้ยไม่มีใครโผล่มาเลยเว้ย โอ้เพื่อนผมก็บุกกันกระหน่ำจริงๆนะ ให้เขาไม่ได้หายใจเลย เฮ้ย คือผมเล่นไม่เก่งหรอกเพิ่งโหลดมานะ
ตัวอะไรไม่ค่อยตัว
เออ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 เข้าใจแล้ว โอ้ยไม่ตายเหรอ ทำไมไม่ตายอ่ะ โอเคเราได้ assist นะครับมีเพื่อนซ้ำอ่ะ โอ้นี่ทนายผม ก็แรงอยู่นะ <laughs> ผมจะเจาะเขาเขาคงจะมีเกาะ
ไม่ดีเลย
Shark อาร์ ซี is coming เฮ้ย เอ้า ไม่ทัน เพื่อนแบบรวดเร็วรวดเร็วนะฮะฟาสแปดฟาสแปด เอ้ามีมีคนตุยอ่ะเรียบร้อย เพื่อนแบกจัดเลยทุกคน อันนี้ไม่ค่อยตึงเครียดเพราะว่า เพื่อนคนนี้แบกนะครับ อืมลี่เนี่ย โอ้โห ดูป้อมยิง โอ้โห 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 สุดยอด โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นอีกตานะ มันไม่ค่อยเห็นอะไรในเกมนี้สักเท่าไหร่ อ่า ก็ประมาณนี้ จะเป็นโปรสองนะครับผม ไม่ได้สูงเลย ล่างๆด้วยมั้งผมอะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปเล่นเกมที่สองต่อนะฮะ โหมดที่เลือกไปก็คือเป็นโหมด Frontline เหมือนเดิมนะครับ Let's go โอเค มีด่านให้เลือก Oasis กับอันนี้เอา Oasis แล้วกัน เล่นบ่อยชอบ <laughs> โอเคนะผมหน้าตาทีมก็จะประมาณนี้นะ มีโปรหนึ่งโปรสาม อ่าโอเค ดูแรงฝั่งตรงข้ามไม่ได้ว่ะ โอเค กำลังรอเริ่มเกมนะฮะ รอก่อนเด้อ ไปจุบโอเค เริ่มเกมแล้วครับผม อ๋อ สิงโต เป็นมือสไนคนเดียวนะฮะ เฮ้ย ซอมบี้ มีเจอซอมบี้ด้วยนะฮะ ผมมีซอมบี้นะ แต่ไม่ได้เอาตัวมันมา ผมเล่นเป็นตัวนี้ ไปฮะ อุ้ย มาแน่ครับ อุ้ย มาแล้ว โอเค โอเค ไปมาสองตัวครับผม ไอ้สไนนะครับ มีข้อดีก็คือ ระยะไกลนี่หวังผลเห็นได้เลย แล้วก็ one shot one kill ได้เลยนะครับ จะต้องใช้ความแม่นยำสูง นะผมเห็นเหมือนคนเดินมาว่ะ มาสินายเดินมา มันมันเข้าช่อง มันเข้าช่อง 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 มาไหม มือสไนอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนคนอื่น คนอื่น คนอื่น อุ้ย เอ้ย โอเคโหมันมากันอย่างนี้เลยวะ โอ้ย เข้าข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลย มันคงจะรู้ไงว่า ว่าเราเป็นสายสไนกันเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมรอดักตรงนี้เลย มีคนมาแน่ โอ้ยเหี้ยแม่ง <laughs> ไม่ทัน ไม่ทัน ปืนมันเร็วมากเลย เดี๋ยวไปดักตรงจุดนี้ต่อ โอเค มี damage ที่แม่นยำและรุนแรงแล้ว ระยะไกล มาไหม ผมกลัวมันเข้าข้างหลังผมจริงเลยว่ะ เอ๊ะ มันมันมันเงียบว่ะ เงียบมากเลย ไม่มีใครมาเลยทุกคน นี่ครับ อากาศหน้าวังเวงแบบเนี้ย หลังอะ ต้องระวังหลังไว้เลย หลังอาจจะโดนเข้าอ่ะ ผมเช็คหลังไว้ เฮ้ยมาละ มาละ เยอะด้วย มาละ มาละ มันมาละ โอเค โอเค มีดหวังผลต้องใช้มีดระยะใกล้อะ ทุกคนไม่ไหว อืม มันเข้ามากันแล้ว โอเค โอเค ต้องใช้มีด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายอยู่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวผมต้องเข้าชาร์จ อุ้ย เพื่อนผมตุยเหรอ ถ้ามันมาผมจะยิงปืนไฟใส่อัดหน้ามันเลย มาไหม มาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ปืนไฟผมจะหมด ทีนี้เป็นฐานนะ เดี๋ยวมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ อยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ไม่ใช่แล้วเว้ยสไน อืม เอ้ย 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 จุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหแม่ง <laughs> เป็นสายสไนแต่ไปเอามีดไล่ฟันเขา โอ้ผมก็เบื่อสไน ก็อยากเล่นแบบปกติบ้าง อยากใช้มีดบ้างอะไรอย่างนี้ โอเค ไม่มีคนมา แอบตรงนี้ แอบตรงนี้ โอเค ตายแล้ว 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 ต้องเงียบๆไว้ มาเปล่า มาเปล่า เสียวหลังมากเลยนะครับทุกคน อะไรยิงอะไรน้อง ยู เอ วี ออนไลน์ มีอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง โอเค ที่ผมชนะนะผม ก็ต้องเปลี่ยนฝั่งไปอีกฝั่งนะ โอเค สามสิบต่อยี่สิบหก ถือว่าเกมนี้นะครับ สูสีมาก ไป ฮึบ จึ๊บ ไปเจ็บปั๊บปั๊บ ปั้ง มาแล้ว ผมว่ามันมาแน่เลย มัน มันเข้าระยะชิด เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย เชี่ย ถ้า ถ้ามันโผล่ตรงหน้านี่เหี้ยมากเลยนะ โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บมาก เจ็บมาก โอ้ย เพื่อนไปแทงกันหน่อย โอเค สวย โอ้โห เหี้ย <laughs> แม่งเอามีดไล่ฟันเลยวะ เถื่อนมาก ผมฟันด้วย ผมฟันด้วย อยู่ไหน ไม่ไหวแล้วโว้ย เพื่อนฟันมัน สวย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ที่ปืนไฟ ไม่ได้ปืนไฟตั้งแต่เริ่มเลยวะ โอเคได้อยู่ โอ้โห แม่งคาตานะเมื่อกี้ทุกคน โอ้โห แต่ละคน อืม อืม มาไม่ทัน อืม ตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับ มันเห็นเราอะ อื้อหือ มาแน่เลยกูว่า ผมรอ ผมรอ ชักปืนรอแป๊บ เดี๋ยวมันจะพยายามหาวิธีเข้าประชิด ผมก็จะอันนี้ สวย สวย ผมมีปืนไฟ ผมต้องเข้าระยะประชิด ไอสัตว์ เดี๋ยวลูกกระสุนจะหมด โอเค ซ้ำไปเลย เฮ้ย เรียบร้อย triple kill เว้ย ผมเนี่ยจะเป็นมือคอยสังหาร สังหาร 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ ไม่ทันนะ ผมกดสไลด์แล้วนะ แย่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  ตรงกลางนี้มากันบ่อยป่ะ ผมเห็นอ่ะ อืม ข้างเขานี่ก็มือสไนเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ผมเห็นบ่อยเลย หลังนะเพื่อน เพื่อนไม่ยิงอ่ะ มันอยู่หลังพุ่มไม้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมตายได้ไงวะ ใครมาดักอะไรอยู่ตรงนี้วะ โอ้โห เฮ้ย ไม่นอนยิงเลย ตายแล้วใช่ไหม เฮ้ย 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 โอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฟันพวกตัวเองเลยเหี้ย มันระยะประชิดอ่ะ เอ้า เพื่อนมันก็ไม่รู้หรอว่ามันอยู่หลังพุ่มไม้ เพื่อนที่อยู่ข้างหน้า โอ้ย เราจะสู้กับมันยังไงวะ โอ้ยไอ้เหี้ย กูกระโดดขึ้นไม่ได้ จะได้อยู่แล้ว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวทุกคน เฮ้ย ชึบปุ๊บ เอ้า หาย ไปไหนแล้ววะ ตัวเดียว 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 ตัวเดียวอยู่ไหน อยู่ไหน ขอหน่อยตัวหนึ่ง เฮ้ย ชึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน <laughs> โคตรตื่นเต้นเลยผมได้เอ็มว่ะ สวยจบสวยครับผม นี่ ผม ผม อันนี้มา เรียบร้อย อันนี้เป็นผมเล่นสไนนะฮะ โอเค อ่า สุดยอด เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นโปรไฟล์ผู้หญิงด้วย มาดูคลิปนี้ได้นะครับ น่าจะเป็นคนไทย บี อาร์ Phoenix อะไรเนี่ย กดไลค์ให้หมดเลย อาชูรา ทุกคนเล่นดีหมดครับตอนนี้ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พามาให้ดูนะครับ ว่าแรงโปรสองเขาเล่นกันยังไงนะครับ ความตึงเครียดมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันแรงยังไม่ค่อยสูงนะ แต่สำหรับผมนี่ ก็กดดันอยู่พอสมควรนะครับ ก็เล่นเก่งกันมากนะแรงนี้ เออ ไม่อยากคิดถึงสภาพแรงสูงๆเลยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค แต่วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากโดเนทก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทำอะไรก็เม้นนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ